บั้งนี่
ฮะ ปาดู
บั้งนี่ขึ้น
เดี๋ยวผมถามว่า
โอ้ เสียงมันดี อีพ่อใหญ่เรามักอยู่ว่าขึ้น ป๊าด ทุกท่านี่แม่ อุ้ย
ขึ้นดีบั้งนี่ ขึ้นอีก
อาจารย์ พอ พอ อย่าลืมเด้อ ให้มันเป่าเด้อ
ล้างบั้งไฟอีกวันพ่อเอก ล้างบั้งใดก็ได้ สุดยอดอีหลีว่าเราถือหรือล้างเราให้
เออ ธรรมดาเราเฮ็ดถือ เราก็แต่งให้
ขาขึ้น ขาขึ้น เออ ขอแต่ว่าผู้เจ้าของบั้งไฟต้องแต่งดีๆ งามให้เรา
ก็คือประกันเรื่องหาง บ่มีหางหักหางกุดอยู่แล้ว เพราะว่าหางมันก็มั่นใจว่าหางไม้มันดี คัดเนื้อไม้มา
ให้ใส่แน่
แต่ว่าสำคัญในฮูนี่เสียดดีวะ ในฮูนี่เสียดดีวะ อันนี้ลอกไหม
มานี่ มานี่บั้งหนึ่งลูก มานำกันลูก
มันสิค่ำก่อน มันสิค่ำก่อนมาอาจารย์
มัน 5 โมงกว่าแล้วเด้นี่
มันเหลืออะไรฮู้เลย
นี่ก็ค่ำแล้ว
โอ้ คันบั้งนี่ฟันก็สิปรมาจารย์เนาะ
โอ้ ถามว่าบั้งต่อไปบั้งที่สามของพ่อแหลมสิล้างนี่ มั่นใจครับบ่พ่อบั้ง
ล้างมันก่อนแม่ อยู่กับมือ
อยู่กับมือนะพ่อ
กำลังไม่ได้ กำลังนี่ยัง
โอเควะ
ได้เมื่อยได้ล่ะ เอาบ่ยากเขาห่มเหลือ
เดี๋ยวดิ เอาง่ายก็บ่เป็นหยัง แต่งให้ก่อน
เออ เดี๋ยวมาห่มสิ
เอา เพราะว่า
สำบายปานหยังนี่ มีผู้แต่งบั้งไฟให้ แล้วก็มีผู้เฮ็ดให้จังซี่นี่
บ่ บ่
ล่างยังอยู่
โน่ โน่ เดี๋ยวนี้เฮาระหว่างนี้เฮาก็ต้องเอาตามเรา
แม่นครับ
อย่าขืนเด้อล่ะ อย่าขืน ต้องยอมเราซะ เราเป็นพ่อ เราเป็นพ่อ
บรมอาจารย์
เดี๋ยวนี้
ออเดอร์ 40 บั้งเด้อ ปีหน้า ตอนนี้มาซ้อมอยู่ภาคใต้
ภาคใต้ครับ ภาคใต้
ถือว่ามาซ้อมวันหยุดราชการ
แต่ว่าอันบุญทางภาคใต้นี่เงียบดี ก็บ่มีคนเนาะ มีแต่ไทบ้านเพิ่นเขาหลอกเสียแล้ว ดีอยู่วะ
ค่ายบั้งไฟขุนแหลมประเทศไทยกับค่ายบั้งไฟสาวน้อยเพชรแพง
เพราะว่ามันมีหมู่บ้านคนอีสานมันอยู่นี่ครับพี่น้อง ประมาณจักบ่กี่แล้วครับ
โอ้ หลายเด้
หลาย หมู่บ้านนี่เป็นหมู่บ้านใหญ่อยู่บ่ โอ้ หมู่บ้านใหญ่อยู่ภาคใต้เนาะ ทางนราธิวาส
ท่ายางอยู่ภาคใต้
โอ้ หลาย หลายอยู่
หลาย
อันนี้ก็ว่าสิเดินทางเมียมื้อนี้แหละครับ มื้อแลงสิตาอีพ่อแหลมนี่สิสอดมื้อวันที่ 31 พะนะ โอ้ เพราะว่านี่จุดแล้วก็สิจุดแล้วก็สิเมียเลย เพราะว่าอีพ่อแหลมเราสิอยู่นำพี่นำน้องเราก่อน ทางพี่ก่อน
ได้ขึ้นแล้ว ขึ้น จะได้ขึ้นแล้ว
อาจารย์
เหลือกำไร 300 ซื้อเบียร์ไป
เอามา เอา ตะวัน
เอาตังค์มา ง่ายมอง สะบันเอาหูเอาห้อยเฮาบ่
ตะวันเดี๋ยว เดี๋ยวอยู่นี่ก่อน
เอาหูก่อน เอาหูก่อน เอาอยู่ดีมีแฮง
หมานบ่ครับ
โอ้ บ่แล้วครับ ไฟตายหลาย
อันนี้เนาะ นี่อันนี้เอาแถม ไอ้นี่
บั้งนี้ผ่านนี่ยายแหลมปอก
ครับ มันก็
คารวะอาจารย์
ปอกอยู่แล้ว ปอกอยู่แล้ว
จัดไป
บ่ปอกไผสิปอกให้มัน
เด้อ คือมั่นใจแท้กู
นะพี่นี่
ให้ฮู้ได้ไผเป็นไผว่าติ
คันกูได้กัดลิ้นกูสูนคักแล้วเด้
ไฟขึ้นหมื่นหล่นเลย
สูนเนาะ
สูนตัวเนาะ
คันแข้วละงางละงางเลย
โอ้ย
กูบ่ได้ดังใจกู
ย่านแต่ฝนเท่าละมาหะบัดนี้
เอ้า นี่
จะไปย่านมันพอ
ซ้ำกัน
ไม่ได้ มันไกลไปนิดนึง
บ่ หูไทยมันซ้ำกัน
ครับเนาะ
อ๋อ ขึ้นลำตัวมันบ่ขึ้นแล้วครับ มันรุ่นละ
ลำตัวมันดอน
เรื่องมันนะ ไปเรื่องยังไงครับ
เอาท่านหยอดเก่าบ่ล่ะ
เรียบ
ก้นไหม
เกียดอ่ะ
เกียดไหม
หยอดแล้ว หยอดแล้ว
เรียบร้อยทุกอย่างทุกแนวแล้ว โอ้ บรรยากาศแดดร่มลมตกพี่น้องเอ้ย
ไปเรียกเอาไม้ยอดเหลืองๆ มาเนี่ยไปสองอันอยู่เนาะ ในบอกก่อน
บรรยากาศท้องฟ้าขี้ฟ้าเขียอำแหล่อำตาม พี่น้องเอ้ย
ต้องสิเอาไปใช้อยู่นี่ไหม
เอาบ่ว่าไปก่อน
เอาละเม็ดมั้ง
เออ ไม้ยอดน้อยๆ นั่นละ ผ้าเหลืองๆ ค่ะ
ล้างบั้งไฟดีแต่นะพ่อแหลมนี่เนาะ ช่วงนี้เนาะ ฮอตเด้ช่วงนี้ ดวงดีเด้ เขาหมู่ดีเขาว่า
ปฏิวัติใหม่เด้
สุดยอดเด้ล้างบั้งไฟ
เตรียมว่าซ้อมมือไว้ เพราะออเดอร์ปีหน้าเยอะ
บ่ว่าบั้งแรกเนี่ย บั้งแรกออกเท่าไหร่บั้งแรก
395 พุ้นแหล้วบั้งแรกมัน
ที่โพดที่โพด
โอ้ ปานนั้นเหรอ แต่ 50 องศาตัดละ 320 เลย
ตัดแต่ 320 แม่นอยู่กลางอากาศพุ้นไหม
ปูสัก 320 พอ
เออ
โอ้ย มันบ่ปล่อยเนาะ โอ้ย ย่านอากาศ ย่านก้อนฟ้าก้อนนั้น
ท้องฟ้าขี้ฟ้ากันไหล เที่ยวตกเที่ยวบ่ตกเลยพี่น้อง ไหลอำตามอยู่ บรรยากาศอยู่โคกไฮ่ป่าไฮ่ป่ามัน พี่น้องเอ้ย ไปเลย
เอาหลายลงไป
แต่ว่าพอ
320
พอ จะมั่นใจว่าจะล้างบั้งนี่พอ
มัน
มันคักนะพ่อเนาะ
นี่เรายิ้มแย้มแจ่มใสเด้
เอ้า เรานอนมาแต่อยู่เทิงรถพุ้นเด้ เรามีเราว่าได้กินข้าวแซ่บข้าวอุ่นสองมื้อแล้ว เราว่าจังได๋
ยังบ่ได้ดูดนมทนเด้
ยังไว้ดูดนมเลยนี่
นอนเกยนมซื่อ
เอานอนล่ะนอนไปนะ
อ้าว ว่าปานนั้นติเมียก็ได้ นอนล่ะนอนปานติ โอ้ย ปวดน้อยแม่นุ่ยก็ว่านอนล่ะนอนไปติ หมุนตักกันมาเว้ย จนฮอดบ้านอีพ่อแหลมมา อาจารย์ใหญ่เพิ่น ให้เพิ่นเซาเมียนะ ให้เพิ่นล้างดูหลาย
กำลังมาแฮงนะ
เอ้า เอ้า เชื่อวะ ถ้าดวงมันดีนี่ล่ะ เฮ็ดจังได๋นี่ แม่นเฮ็ดทุยๆ ไถก็ขึ้น คันคนมีดวงนะ
มันอยู่กับคนเฮ็ดพะนะ
ได้โอกาสเลย
โอ้ มา
แจ้งให้ล้างไหมเอา
โอ้ ลงปลาคู่
เอาขนมปังไว้นี่ กินได้บ่นี่
กินได้ละ
กินโลด กินโลด
โอ้ย บ่เลยบ่
คนละครึ่งว่ะ ป้อนปลาบ่
ค่ำมาลูกอยากหิวคือลูกเด้ ค่ำมาลูกก็หิวเด้ อยากบ่กินเด้
กินได้เด้อครับอาจารย์
บางนี่ผ่านอีสาน อันสวนอาหารนี่
โอ้
นี่เราลัก มักเราล้างแห้งคือกันนี่ มักเราล้างแห้งนี่ บ่ใส่น้ำดูนี่มักสิแหละ
คนนี่ดึง 25 เที่ยหรือ 30
จุดถวายมันบ่
ถ้วย ถ้วย
ถ้วยแล้วเนาะ
จุดถวายมันบ่
ถ้วยกันแต่เฮานี่แหล้ว
ถ้วยกันเอง
ถ้วยกันเองนี่แหล้ว นี่แหละภาคใต้มันบ่คือบ้านเฮาว่าภาคใต้บรรยากาศเขาเป็นจังซี่ติวะ
บ่
ไปยัง
ฝน สมัยก่อนบ้านเขาฝนตกตลอด เอาเฮ็ดต่อไป
นี่คนหมานพี่น้อง ดวงกำลังฮอตกำลังเฮ็ดนี่พี่น้องนี่ คือเลย
เราได้คุยอ้างพยาบาลเด้อ จักมื้อเนี่ย ให้เด้อ ตำสูนี่เกิดได้ไงรุ่นมา
เออ
ภาษาตัว
ย่านพยาบาลบ่ได้บายยี่อีกสองบั้ง
ช่วยเบิ่งเอาละ
บ่ ข้อยคิดว่าสิผ่านอยู่บั้งนี่
แต่ว่าอาจารย์แหลมล้าง ผู้ใหญ่บ้านนั่น
บ่ล้างแล้ว แต่ให้
ให้อาจารย์
อาจารย์ใหญ่ ให้พ่อแหลมจัดการเบิด เบิดแห้งก่อนนี่ล่ะ
สิบ่ถือคิงไข่ติล้างละสามบั้งสี่บั้งมื้อเดียว
ไข่โลด ไข่ย้อนไฟ
แม่ปาดโธ่
ไฟไข่ลวดน้องพ่อเนาะ
สุดยอด สุดยอด อยู่ดีมีแฮงเด้อ เจ้าที่เจ้าทาน ฟ้าเวดาฟ้าดิน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มันหมานเด้อ อีพ่อแหลมมันหมานเด้อ
ย่านแต่ขี้ฟ้าก้อนนั้นแหละ
บ่ต้องย่านมันดอกพ่อ โอ้ ก้อนใหญ่อยู่
ตีนเปิดคือเอา บ่ต้องไปยากนำมันขี้ฟ้า
แต่ขี้ฟ้าก็มาแฮงเนาะ ก็เปิดไว้อยู่
บ่เป็นหยังดอกบ่ พ่อใหญ่แหลมเราล้างเราโอเคอยู่ เพราะว่ามือเราขึ้น มันเป็นนำมือ
เป็นทรงล้างง่ายบ่พ่อใหญ่
โอ้ย สุดยอดเลยเว้ย
โอ้ เจ้าเป็นสีเข้ามือเจ้าอยู่เนาะ
เออ
บรรยากาศอยู่ภูอยู่ผาพี่น้องเอ้ย เย็นงามดีอยู่ครับ ฝนตกสองเที่ย ดินสองเที่ย อยู่ภาคใต้นี่เป็นสิ โอ้ เพิ่งซอยกันเด้อเฮา
ใกล้แล้ว
ได้แล้วโน่
เป็นต่อ
ที่แล้วเด้อหนู
ยอดเรียบบ่มัก แต่ว่ายอดสูตรนี่โคตรแล้ว จวด
เอาเขาไอ้ว่าจะขึ้นดีแล้ว บั้งนี้ได้ล่ะ เสียรถนี่ เสียรถ
บ่ได้ว่า บ่ขวางเลยล่ะ
บ่ขวางเลย บั้งนี้ให้ปล่อยเลย
บ่ได้ขวาง
ช่วงนี้นี่เฮ็ดจังได๋ก็ดวงดี คนดวงดี
ทางปืนจักเทื่อ
ก็ต้องยอมเราซะ เป็นอาจารย์ เป็นลูกน้องเราซะ
ผมยอมเลยบ่นะ เดี๋ยวสิน้ำลายใหญ่ เรียบๆ บ่มัก มักหยาบ
ๆ เอ้า สิเด้ มันมักหยาบ บางคนเนาะ มักหยาบๆ เลย
บ่เข้าใจ
เออ
บ่เข้าใจ
อย่าอ่อนอัวนะ บอกก็ขอทานไว้แดม อย่าอ่อนอัว บอกเลย
ขออนุญาตนะครับ
อย่าอ่อนอัว อย่าอ่อนอัว อยู่ซื่อ นี่บั้งนี่รอดแล้วนี่ บั้งนี่คือถือว่ารอดได้แล้วนี่
400 ที่อยู่บ่ดิ ขึ้นดีๆ เนาะ
บ่แม่นดอก บ่แม่น มันเป็นจังหวะที่มาจากฝน
เขา ไอ้ว่าจะเป็นน้ำอากาศเลยล่ะ
มันหึ่ม มันหึ่ม
อากาศดิ
นั่นแม่น เดี๋ยวคนก็เลยวิเคราะห์ ความคิดเปลี่ยน
คือว่า
โค้ง โค้งขึ้นอีกไหม
อย่าลืมว่า
แต่ว่ารอดเด้ แต่ว่ารอดเด้
บ่
บ่ได้ถือว่ามีปัญหานี่
โค้งขึ้นอีกไหม
หางแค่ 10
โอ้ มันดีเนาะ
โอ้ ท่านนอน
นี่ขอคิด อ๋อ คือว่าก็จะมัน
มันใส่นุ่ม บัดนี้หางเศร้าดูดแล้ว นุ่มบูดแล้วครับ
เอา ช่วงแรกนี่หนูมันแบ่ง มันช็อตบ่เข้าติเนาะ
ผมก็บ่ฮู้เด้ ผมบ่ได้ช็อตครับ
เอ้า
ก็แล้วคุณช็อต
คือว่าตอนเขานับ เฮาทันได้จับสายไฟติไปเนี่ย
จับแล้ว
จับแล้ว จับแล้ว
แต่มันบ่ติด
โอ้ ตั้งบ่ติด บัดนี้เฮาได้ต่อนำผู้ใดบัดนี้
อันใหม่แหละ อันเก่าแหละ
แต่เปลี่ยนสายใหม่ติ สายตัดใหม่ติ
บ่นั่นเฮ็ดบ่เข้าท่า
โอ้
ไอ้ตัวช็อตมันไม่
มันบ่เข้าใจ บ่
ข้างละสาม
โอ้ บ่เข้าใจวะเนาะ แปลว่าเขานับ
คนเฮ็ดคือเขาติบัดนี้
ไปอยู่นี่มันกินดีเนาะ เย็นนี่ตั้งอยู่เย็นแบบ โอ้ บ่มีปัญหาหยังเลย
โอ้ มืดมาก แต่มืดมากก็แจ้งออกอยู่ดอก มืดมากแจ้งอยู่ แจ้งตีนแจ้งอยู่ บ่เป็นหยัง สบายเด้อมัน
บ่ได้ บ่ได้ดอกกันเนาะ
รอบคำ
แจ้งว่าเก่งบ่เก่งสร้างกันสิเหมือนรถหรอก มื้ออื่นมีจุดบ่
ตัดไม้แล้วไหมพ่อ เชือกฟาง
นี่เด้
ตัดเครื่องนี่ เครื่องกลาง
แต่ว่าคันราคาบ่สูง ก็เป็นตามาจุดเด่นอยู่ดีเนาะ
โอ้ หาใส่ได้แล้ว
เนาะ บ่ได้บีบเฮาได้ 90 8 70 80 นี่
โอ้ คันบั้งนี้ได้ 380 กว่า แสดงว่า โอ้ ปรมาจารย์
เห็นน้ำเฮ็ดแล้ว มือขึ้นครับ
มักเราล้างอยู่ เราล้างมักเราแห้งๆ อยู่ บ่ใส่ บ่เล่นน้ำปานใดวะ แต่ว่าหมอหนึ่งเล่นแต่น้ำแม่พ่อ
หมอเลย
บืดน้ำ
ชัดบ่ชัด
พอแล้วว่ามันบืดน้ำแม่พ่อ นั่งเบิ่งหั่น ได้ใส่คักใส่แน่น้ำกูเลย ตกใจนำอยู่เลยว่า ไปยายอ่อนเด้อ ขึ้นดีๆ เด้อ ซั่นว่า เป็นยังคิดใจคิดนึกคิดเลย
อ้าว
330
เห็นบ่ เป๊ะบ่ ผมว่า 330 บั้ง
เมื่อกี้บ่
เป๊ะเลยเหรอ แล้วมันสิออกตรงนี้วะ บางเทื่อมันนี่
ครับนี่
บิดๆ จังหน่อย
มา มา มา
มาหนู
ป๊าด ท่านี่ศูนย์อีหลีเด้
ไปบั้งหนึ่ง จังบ่ได้
โอ้ย อยู่บนเขาก็เอเล่อยู่
บ่แม่น บอกเขาเพื่อเขาทำของเฮาไหม
เออ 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 แล้วที่พ่อนี่
เรียบร้อยแล้ว
พร้อมที่ไป พร้อมที่ไปฆ่าคนแล้วแม่นบ่
พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว
เอา อีพ่อมีความมั่นใจ มีความมั่นใจหลายเด้อพ่อเนาะ คุณเนาะพ่อเนาะ
เอาแต่หมานเป็น
โอ้ย
มือมันขึ้นแล้วเด้
เอา
โอเคครับ โอเคครับ
งัดหูก่อน